สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ชาว Socialcam ทุกคนค่ะ วันนี้อันนี้ก็มีเวลาว่างนะคะ มารีวิวกระเป๋า เครื่องแป้งนะคะ กระเป๋าเครื่องสำอางของอันนี้ให้ดูนะคะ วันนี้ว่างแล้วนะคะ หลังจากที่ย้ายคอนโด หลังจากที่กลับบ้านนอกไปทำบุญนะคะ ก็ใครที่ติดตามอยู่ใน Facebook ก็ใน IG จะเห็นนะคะ ว่านี่กลับบ้านนอกมากับขอนแก่นนั่นแหละกลับไปทำบุญมานะคะ ก็วันนี้ก็แต่งตัวสวย ถามว่าไปไหนไหม ไม่ได้ไปค่ะ ไม่ได้ไปไหนค่ะ แต่งตัว สวยถ่าย portrait อยู่ที่ห้อง <laughs> ก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่ากระเป๋าแป้งกระเป๋าเครื่องสำอางของอันนี้นะคะ นี่ใช้อะไรบ้าง จะบอกว่ามันเยอะมาก นี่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 เยอะมาก เยอะมาก เต็มเต็มเต็มไปหมดเลย แต่ว่าเอาที่ใช้ไปบ่อยนะคะ ก็ แต่ก่อนอื่นเราจะบอกว่าที่เยอะๆเพราะอะไรปะเพราะว่าอันนี้จะ test ทุกอย่างที่จะเอามาขาย คืออย่างอายแชโดว์หรือจะเป็นแป้ง หรือจะเป็นพวกลิปสติก หรือจะเป็นรองพื้นหรือครีมต่างๆ ที่จะเอามาขายก็จะลอง test มาให้หมดเลยว่าเอ้ยตัวไหนดีตัวไหนไม่ดีก็จะบอกค่ะ ว่าตัวไหนเหมาะหรือไม่เหมาะอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะเยอะมากคุณสมมานี่คือแค่ส่วนหนึ่งนะ เอาละค่ะก็ อันนี้ก็จะแต่งหน้านะคะ ก็แต่งหน้าก็คือจะทาครีมบำรุงให้ทั่วหน้านะคะ ครีมบำรุงอะไรต่างๆ ให้บำรุงไปให้หมดเลยนะคะ เพราะว่าเราแก่แล้ว แสงแดดก็แรงนะคะ ก็จะเห็นรอยเหี่ยวได้ก็เราก็ทาครีมเยอะๆเนาะแล้วก็นะคะ พอทาครีมเสร็จแล้วนี่ก็จะลง primer ตัวนี้ primer ตัวนี้ก็คือ จะเป็นครีมนะคะ ตัวครีมเนื้อครีมใสๆนี่ค่ะ จะใสๆ จะใสๆแบบนี้นะคะ หลายๆคนบอกคิดว่า primer มันมีเบอร์ให้เลือก มันไม่มีเบอร์ให้เลือกค่ะ primer ตัวนี้จะเป็นเจลใสๆนะคะ ทาทั่วหน้านะคะ หลังที่ทาบำรุงเสร็จแล้วค่ะ ก็ทาทั่วหน้านะคะ primer ตัวนี้นะคะ สำหรับคนที่หน้ามันนะคะ หรือว่าหน้าไม่มันก็ใช้ได้ เพราะว่าตัวนี้ primer ตัวนี้สามารถควบคุมความมัน แล้วก็สามารถทำให้เครื่องสำอางนะคะ พวก makeup ต่างๆ ติดหน้าเรามากขึ้นนะคะ แป้งไม่หลุดง่ายอายแชโดว์ไม่หลุดง่ายนะจ๊ะ พออันนี้ลง primer เสร็จแล้วใช่ไหมคะอันนี้ก็ ลงรองพื้นตัวนี้ก็จะเป็น Revlon ฝาขาว ซึ่งตัวนี้นำเข้ามานะคะ ก็ถามว่าจริงๆซื้อที่เมืองนอกมันไม่ได้แพงมากแต่ว่าพอมันมาถึงเมืองไทยอ่ะ คือขวดมันหนักนะคะ มันเป็นขวดแก้วใช่ไหมคะ แล้วอันนี้ก็ต้องเสียค่าภาษีค่าขนส่งอะไรเงี้ยอาจจะแบบมาถึงไทยตัวนี้ก็คือ จะเป็นรองพื้นที่บางเบานะคะ ก็เดี๋ยวเกลี่ยให้ดู บางเบามากค่ะ ก็เนื้อครีมก็เนี่ยค่ะ มันจะบางเบามาก คือมันไม่เหนอะหน้าค่ะ หลังจากที่ลองใช้ 3 ตัวเทพมาตั้งแต่ออโต้ซาลอน อุ้ยก่อนออโต้ซาลอนอีกค่ะ ก็รองพื้นไม่เคยคิดจะนำเข้ามาขายเลยนะคะ เพราะว่าคิดว่ามันถ้านำเข้ามาขายแล้วมันราคาแพงแน่ๆเพราะอันนี้ก็ต้องมีบวกมีกำไรใช่ไหมล่ะ แต่ว่าลูกค้าก็โอเคสู้ตายจ้า โอเค แล้วก็ step สุดท้ายของตัวเทพของอันนี้นะคะ นี่ก็จะมีแป้งเทพนะคะ ปกติแป้งเทพของอันนี้นะคะ ก็จะไม่มีพัฟให้ไม่ต้องตกใจนะคะ ถ้าสั่งไปแล้วไม่ต้องตกใจ เนี่ยค่ะ จะใช้เบอร์1นั่นเองค่ะ ซึ่งเป็น เบอร์ขาวเหลืองนั่นเองค่ะ ก็ใช้มานานหมดหลายตลับแล้ว ก็ตัวนี้แป้งนี้ก็คือแบบ ไม่เป็นคราบค่ะ แล้วก็หน้าเนียนบางเบาเนียนมากนะคะ แล้วก็ราคาไม่แพงด้วยนะคะ แล้วก็ มันเดินอ่ะ ใช้3ตัวนะคะ primer รองพื้น แล้วก็แป้งเทพรับรองนะคะว่า น้องๆ เพื่อนๆ พี่ๆ ทุกคนจะแต่งหน้าเราเลิศมากนะคะ คือ มันโอเคจริงๆ เพราะบางทีนี่แต่งหน้าตั้งแต่เช้าใช่ไหมคะ บางทีตอนช่วงที่ทำออโต้ซาลอน ก็แต่งหน้าตั้งแต่เช้าไปถึงแบบบางทีก็เลิกงานเร็ว แต่ว่าก็บางทีก็ไปเตะเตะเตะนู่นนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย ไปหลั่นล้าอะไรเงี้ย กลับมาหน้าก็ยังเด้งอยู่ตีหนึ่งตีสองนะคะ แต่งหน้าตั้งแต่9โมงตีสองก็ยังเด้งอยู่ บางคนนะคะ มีเพื่อนที่บางคนก็เหมือนแบบ แต่งแบบวันนี้ใช่ไหม คือมันไม่อาบน้ำไม่ล้างหน้า มันก็เติมเติมเติมมันไปทำงานต่อ เพราะว่านางงก <laughs> นางวิ่งงาน นางไปไม่ทันที่จะแต่งหน้าใหม่ นางก็เลยเอาแป้งตบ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 ก็เลิศแล้วนะคะ ก็ต่อไปนะคะ ส่วนตานี่ก็แต่งบางทีนี่ก็แต่งเบาๆ นี่จะใช้ไฮไลท์ตัวนี้นะคะ ก็คล้ายๆ Bobbi Brown แต่ว่าราคาถูกกว่าเยอะเลย นะคะ นี่ก็จะไล่สีเหมาะสำหรับคนที่แบบหัดแต่งหน้าใหม่ๆใช่ไหม แล้วจะเอาสีอ่อนสุดนะคะ มาทาให้ทั่วเปลือกตาเลยนะคะ แล้วก็เอาสีที่2ทาครึ่งตา สีที่3หรือสีอะไรก็ได้ค่ะ มาทาตรงปลายปลายตาอะไรเงี้ย แต่ว่าวันนี้นี่ทาแค่2สี ขี้เกียจแต่งเยอะไง อ่ะ พอทาเสร็จแล้วใช่ไหม นี่ก็จะเขียนใต้ตา หลายๆคนถามมาว่านะคะ ทำไมเขียนอีทูดี้ เอ้ย สีขาวใต้ตานี่คืออะไร นี่คือใช้อีทูดี้ที่เป็นแบบนี้นะคะ ใช้ดีมากก็โอเคอะ พอได้ หรือว่าวันไหนที่ออกงานนี่ก็จะใช้กากเพชรที่แบบมันวิงวิงนะคะ ก็เติมไปหน่อยแล้วกันจ้า แล้วก็ดัดขนตาเบาๆตรงนี้ อันนี้ไม่ได้ดัด อันเนี้ยดัดขนตาของชิชาโดใช้ดีมากเลย นี่ดัดให้ดู เห็นปะงอนเลย ปกตินี่ก็ถ้าไม่ได้ทำอะไรนี่ก็จะไม่ค่อยปัดมาสคาร่า นี่นะขนตาก็จะงอนเลยนะจ๊ะ แล้วก็ blush on นะคะ บางวันก็อยากจะเปลี่ยนสไตล์ ตอนนี้จะเป็น blush on อ๋อสีส้มพีชๆเห็นปะ นี่ ก็มีขายนะ ก็ลิปสติกนะคะ ก็จะใช้ที่ขายอยู่ ก็จะออกสีส้มๆชมพู แต่สีนี้ก็จะบอกว่าที่อังกฤษหมดอะ แต่สีสวยมากเลยอะ เห็นไหมแต่งหน้าง่ายๆนะจ๊ะ จะบอกว่าเมื่อก่อนนะคะ ใช้ Dior นะจ๊ะ Dior ทุกอย่าง แต่เดี๋ยวนี้นะคะ มาค้นพบว่าแบรนด์ที่นี่ขายอยู่นะคะ Famous นี่คือเป็นแบรนด์ของอังกฤษ แล้วก็ราคาไม่แพง แล้วก็คุณภาพแบบโอเคอะสบายกระเป๋า เมื่อก่อนซื้อแป้งสำหรับ 2-3 พันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไม่ใช้แล้ว Dior Chanel อะไรต่างๆนะคะ ก็มาใช้แป้งเทพ แล้วก็รองพื้นเล็บร่อนฝาขาวค่ะ ก็ราคาอยู่ที่1,200ใช่ไหมคะ เพราะว่ามันมีภาษีมา เยอะแยะมากมายค่ะ ก็อาจจะแพงนิดนึง แต่ว่าใช้ดีใช้ได้นานค่ะ เพราะหยดนิดเดียวก็ใช้ได้นานทาทั่ว 5 จุด แล้วก็ primer นะคะ ก็จะเป็นใสๆนะคะ ก็เนี่ยค่ะ3ตัวเทพของนี่ก็นี่เลย ส่วนที่เปลี่ยนสีคิ้วนะคะ นี่ก็จะใช้ของเคสนะคะ หาซื้อได้นะคะ ง่ายๆเลยนะจ๊ะ ก็เป็นว่านะคะ เดี๋ยวอันนี้จะพยายามรีวิวนะคะแต่งหน้านะคะ ว่าแต่งหน้ายังไง มีวิธีการยังไง แต่จะบอกว่านี่ใช้แค่นี้จริงๆเนี่ย ใช้แค่นี้จริงๆแบบไม่ได้เยอะเลย คือแต่ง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  ไม่ว่าเดี๋ยวนี่ไปแพ็คของกันนะ เดี๋ยวไว้มาทักทายกันใหม่นะจ๊ะ จุ๊บจุ๊บ